สวัสดีครับวันนี้Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ เก๋งยาริสนักท่องเที่ยวจีนชนวัวตายพลิกคว่ำหลายตลบบนถนนสายเอเชียนะครับ เมื่อเวลา 06.30 น. วันที่ 25 ตุลาคม 58 ร้อยเวรสภ.สรรพยา จังหวัดชัยนาทรับแจ้งอุบัติเหตุบนทางหลวงหมายเลข 32 ถนนสายเอเชีย หลักกิโลเมตรที่ 114 ขาขึ้น พื้นที่ตำบลโพนางดำออก จึงออกตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย ที่เกิดเหตุพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นยาริสหมายเลขทะเบียนกไก่ยยักษ์ 3473 เชียงราย สีขาวของนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวน2คนครับพร้อมเพื่อนคนไทยอีก1คนสภาพพลิกหงายท้องอยู่บริเวณกลางถนนติดกับแผงเบรีเออร์เกาะกลาง โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยผู้โดยสารในรถออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ โดยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยห่างไปอีก 50 เมตร พบวัวขนาดประมาณ 150 กิโลกรัมที่ถูกรถชน นอนตายอยู่ริมถนนครับ สภาพซากมีแผลเวอะหวะ โดยไม่มีผู้มาแสดงตัวเป็นเจ้าของนะครับนายชาตรีแซ่จึงผู้โดยสารที่เป็นคนไทยเปิดเผยว่าตนกำลัง พาเพื่อนชาวจีนเดินทางไปเที่ยวเยี่ยมญาติที่จังหวัดเชียงรายนะครับออกเดินทางมาจากกรุงเทพ เมื่อช่วงเวลา 05.00 น.นะครับเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นรถบรรทุก วัววิ่ง อยู่ข้างหน้าจู่ๆวัวตัวหนึ่งก็หล่นลง มากลางถนนนะครับในระยะกระชั้นชิดเพื่อนชาวจีนซึ่งเป็นคนขับรถหาพวงมาลัยหลบไม่ทันจึงชนเข้ากับวัวอย่างจัง จนรถพลิกคว่ำหลายตลบถลายไปตามพื้นถนนกว่า 50 เมตรโชคดีที่คนในรถคาดเข็มขัดนิรภัยทุกคนจึงไม่ได้รับบาดเจ็บมากนักส่วนรถบรรทุก วัวขับหลบหนีไปทางจังหวัดนครสวรรค์โดยไม่ได้จอดลงมาดูหรือช่วยเหลือครับ